ตลาดดองบา ตลาดดองบาเป็นตลาดสินค้าขนาดใหญ่ของเมืองเว้ เป็นแหล่งชุมนุมคนไทยในเมืองเว้ที่ไม่ได้นัดหมายกันมาก่อน ในตลาดดองบาจึงได้ยินแต่ภาษาเวียดนามและภาษาไทย ส่วนใหญ่พูดไทยได้และสามารถใช้เงินบาทได้ ของที่นี่สามารถต่อรองราคาได้และจำเป็นต้องต่อด้วย เพราะราคาจะบอกผ่านหมดทุกอย่าง บางอย่างก็บอกราคาสูงเฉลี่ยประมาณ 30% ส่วนใหญ่เป็นสินค้านำเข้าจากจีน เช่น เสื้อผ้า กระเป๋าเดินทาง เป็นต้น เกรดของสินค้าก็พอๆกับราคานะคะ